สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม้องสุบ่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างเลาะย่างลิ้นคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอันนั้นน่ะ Château La Rochefoucauld เนาะพี่น้องเนาะถ้าแม่ตา prononce บ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อเว้าบ่ถูกก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้อันนี้คือ château มาย่างลิ้นพี่น้องยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยนี่อ่ะ เห็นบ่บรรยากาศก็ดีดีเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนา บ่แม่นบ้านนอกเด้อมื้อนี้พาเข้าในเมืองพี่น้องมาเบิ่ง château <laughs> แม่ตาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่มันงามเด้อพี่น้องเอ้ยทางข้างนี่ก็งามเห็นบ่ ทางข้างของ château นี่เห็นบ่พี่น้อง เนาะงามเนาะ นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คนก็เจ้าก็ย่างเข้ามาได้ผู้เมือผู้ออกผู้มาแต่ว่าบ่หลายคือยามร้อนยามร้อนน่ะคนมาเที่ยวหลายพี่น้องมาลิ้นหลาย พวกนักท่องเที่ยวเนาะพวก touriste นะเขาเจ้าก็มาหลายอยู่อันนี้มันยามหนาวละ bientôt ละพี่น้อง อีกบ่โดนละมันก็สิมีคนมาเที่ยวมาหยังหลาย นี่อากาศมันยังหนาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่ตาก็สิได้ย่างลงไปตารางได้บัดนี้พี่น้อง หญ้าเขาเจ้าก็เขียวงามอีหลีเนาะพี่น้องว่าบ่หญ้านะอ่อนซ้อนได้แม่ตา หญ้าเขาเจ้านี่เขียวงามอีหลี อ่ะ อ่ะ ทางข้างของ château พี่น้อง อ่า บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง นั่นแหละ แม่ตานะ คนมักบรรยากาศแบบนี้พี่น้องบ่ว่ากันเนาะ บ่พี่น้องเอิบ <laughs> จักแม่ตาสิอวยให้พี่น้องเบิ่งไปได้เนาะนี่ แบบนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยจักเห็นแม่ตาหรือบ่ขอโทษขออภัยแกว่งกล้องกลับไปกลับมาพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แม่ตาบ่รู้จักว่ามันมีทางย่างหรือบ่เขาเจ้าย่างไปพู้นมันมีทางย่างลงบ่จั่งใดแม่ตาก็บ่รู้เนาะ อือ พี่น้องเอ้ย เจ้าย่างไปเบิ่งว่าสิทางข้างของ château นี่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางเข้า เออแม่ต้าก็สิขอย่างกลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยย่างลง เมือทางเก่าแม่ต้าแล้วพี่น้อง อ่ะ พี่น้องเจ้าก็มานั่ง เออยามค่อยค่ำลงแลงแล้วก็เขาเจ้าปิดเจ็ดโมงแม่ต้าคิดว่าเขาเจ้าปิดอันอันนั้นเนาะ งามอันนั้นก็แม่นโบสถ์พี่น้องอันที่ว่าเราเหลียวเห็นนั่นก็แม่นหลังคาโบสถ์พี่น้อง อันนี้น่าเขาเจ้าจะเอาดอกไม้มาปลูกใส่งามๆเนาะพี่น้องโอ้ขันเขาเจ้านี่นะน่าจะเอาอันนั้นมาใส่ เอาดอกไม้มาปลูกแล้วว่าบ่ทันฮอดยามปลูกเขาเจ้าบ่ น่าจะเอามาปลูกใส่ให้มันงามมันนะเนาะพี่น้อง แม่นบ่ อืม แม่ตาก็บ่ฮู้ว่ามันมีหยังพี่น้องเอ้ย แบบซี้ นี่ ฮู้จักว่าน่าสิเอาดอกไม้มาปลูกมาประดับน่ะเนาะคือสิงามแม่ตาว่าอือ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ พี่น้อง นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแม่ตาก็สิย่างกลับลงไปข้างล่างแหละบัดนี้พี่น้อง จะได้ไปหาแม่เด้อบัดนี้ก็สิไปแว่แม่เลยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยแม่ตาก็มาย่างเพราะว่าว่าสิไปหาแม่ก่อนว่าสิไปชวนเพิ่นมานำก็ย้านเพิ่นบ่มานะเพราะเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรง นี่แม่ตาก็เลยมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มาก่อนแล้วค่อยไปแว่เพิ่นนะแม่ตาคิดนะ เนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผมก็พอผม สะอ่อนแต่หญ้าเจ้าแหละเขียวงามธรรมชาติอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างกลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตาสิพาออกเมือเด้อบัดนี้ ลง ย่างกลับบ้านกลับซ่องเฮาละ แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะแม่ตาขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยโชคดีร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย